NEXT STEP เอ็ม เจ ยู Saving Co-op ก้าวต่อไปของสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จำกัด จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากแนวคิดของศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อาบ นคจัตร นักสหกรณ์แห่งชาติ ซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์ยันยง สิทธิชัย เป็นประธานกรรมการคนแรก ในช่วงเริ่มก่อตั้ง สหกรณ์มีสมาชิกเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด คนและทุนเรือนหุ้นเพียง สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสิบ บาทเท่านั้น ปัจจุบันสหกรณ์ให้บริการสมาชิกมากกว่า สามสิบ ปี มีสมาชิกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน และทุนดำเนินงานกว่า สองพัน ล้านบาท ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิก ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จำกัด มีการให้บริการรับฝากเงินและเงินให้กู้แก่สมาชิกหลากหลายประเภท ในอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่าสถาบันการเงินทั่วไป ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า ทั้งเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืน นอกจากนี้ยังมีสวัสดิการต่างๆมากมายเช่น ทุนการศึกษาบุตร ค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการสมาชิกอาวุโส ฌาปนกิจสงเคราะห์ เป็นต้นรวมถึงมีการช่วยเหลือชุมชนและสังคมในลักษณะ ซี เอส อาร์ เป็นประจำทุกปีเช่น การสนับสนุนโรงเรียนสอนคนตาบอด โรงเรียนพิการซ้ำซ้อน และโรงพยาบาลต่างๆ เป็นต้น ด้วยผลการดำเนินงานต่างๆที่ผ่านมา ทำให้สหกรณ์ได้รับรางวัลต่างๆมากมายเช่น รางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาค และรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศด้านการใช้โปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจรจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับดีมาก และรางวัลเชิดชูเกียรติสหกรณ์คุณภาพมาตรฐานจากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ผ่านการประเมินสหกรณ์สีขาวด้วยธรรมาภิบาล และมาตรฐานสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีการบริหารจัดการระดับสูงสุดดีเลิศ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ถึง หก ปีต่อเนื่อง และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สหกรณ์ได้พัฒนา โมบายแอปพลิเคชัน เอ็ม เจ ยู Co-op มาให้บริการแก่สมาชิก เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นับเป็นสหกรณ์แรกของประเทศ ที่มีการนำนวัตกรรมใหม่ มาให้สมาชิกสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดได้ ในลักษณะ เรียลไทม์ สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จำกัด ได้วางนโยบาย และทิศทางการพัฒนาสหกรณ์ที่สำคัญ สี่ ประการ ดังนี้ หนึ่ง การบริหารการเงิน เน้นการสร้างความมั่นคง และเสถียรภาพทางการเงิน ทั้งเงินรับฝาก เงินค่าหุ้น ให้เป็นที่ไว้วางใจแก่สมาชิก รวมถึงการนำเงินส่วนเกิน ไปลงทุนในแหล่งเงินทุนที่เชื่อถือได้ และให้ผลตอบแทนเป็นที่พอใจ สอง การทำธุรกรรมที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี พัฒนานวัตกรรมทางการเงิน เพื่อให้บริการสมาชิกด้วยความรวดเร็ว ง่าย และถูกต้องมากที่สุด ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม เจ ยู Co-op สาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสมาชิก ทั้งเงินกู้และเงินรับฝาก รวมถึงสวัสดิการสมาชิกทุกช่วงวัย สี่ การบริหารและบริการสมาชิกที่มีประสิทธิภาพ ได้วางระบบเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ ตั้งแต่ปรับโครงสร้างภาระงาน โดยมีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ รวมถึงการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการ ที่ยึดหลักธรรมาภิบาล และมีวิสัยทัศน์
สหกรณ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราเนี่ยดำเนินงานมากว่า สามสิบ ปีแล้วครับ เข้าสู่ทศวรรษที่ สี่ มีหลายมิติที่เราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญในอนาคต ที่อยากให้สมาชิกเห็นว่าเราจะเดินไปทางไหน นะครับ ก็ใช้ ความมุ่งมั่นที่จะ ไปสู่ประเด็น สี่ ประเด็นสำคัญก็คือ สี่ปอนะครับ ปอแรกก็คือเรื่องของประโยชน์สมาชิกทำไงให้สมาชิกเกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับในทางการเงินปอที่สองคือเรื่องของประสิทธิภาพ เราพยายามที่จะให้บริการด้วยความรวดเร็ว นะครับ แล้วก็พึงพอใจ ส่วนปอที่สามนั้นนะเรื่องของการปรับตัวเองสหกรณ์ให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ฟินเทคนะครับหรือจะเป็นเรื่องของ disruption technology แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คงเป็นเรื่องของการ ให้ความโปร่งใสกับสมาชิกสามารถที่จะตรวจสอบว่า มีการดำเนินงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบเป็นที่น่าพอใจของสมาชิกหรือไม่
ค่านิยมและวัฒนธรรมของสหกรณ์ Share Values เอ็ม เจ ยู Co-op M Majority J Justice U Unity C Concern for Community O Openness O Objective Oriented P Philosophy of Cooperatives สหกรณ์จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยี เศรษฐกิจ และสังคม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสมาชิก